ยากกว่าเก่าการไปอเมริกา แล้วก็ไผที่อยู่อเมริกาที่บ่มีเอกสารนั่นนี่นี่ สิได้ถูกไล่มาเบิดข้อยเบิ่งในข่าวนี่ก็เห็นถูกไล่มาเบิด หลายคนเลยนะถูกไล่มานั่นนี่นะ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนเนาะคือตอนนี้เขาก็อยู่หน้าบ้านเด้อทุกคน
ตอนนี้เราติดใช้ใช้
เดี๋ยวมื้อนี้เขาสิพาทุกคนไปย่างเลาะลิ้นแถวนี้เนาะอยู่ในติเดี๋ยวอยู่ในพุ่น อยู่ในเฮือน ไม่ได้พาทุกคนมาย่างเลาะลิ้นเนาะทุกคนด้วยกล้องสามร้อยหกสิบองศา มันจะเห็นเบิดเห็นออกคักบ่ แบตก็สิเบิดแล้วนะนี่แต่ว่าเขาลองกล้องเอื้อยดาวบอลเนาะ แต่ซื้อมาบ่ได้เคยถ่ายเพราะเถื่อกำลังสิมาถ่าย ทุกคนลองคอมเมนต์เด้อว่ามันโอเคอยู่บ่ตัวนี้นะหรือว่าบ่โอเค มา มาพี่มาพี่ คักว่ะ มันแบบ เอ้ย <laughs> ว้าเท่ มันแบบมันเห็นเบิดนะ ได้ไหมพี่ด้า เดี๋ยวจะพาทุกคนมาเลาะเบิ่งดินดินแถวทางข้างนี่เนาะ ว่ามันคักส่ำใด ดินทงนา ดินทงนาเหมาะสำหรับการอ่าเฮ็ด สวนเฮ็ดไร่เนาะสำหรับใครที่ต้องการอยากซื้อก็ติดต่อมาหาข่อยเด้อทุกคน ดินทางหลังนี่แหละ บ่มีหยังเฮ็ดเลยนี่ ก็เลยแบบลองกล้องใหม่ ลองกล้องใหม่แล้วก็มาถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งจัก เจ็ดแปดนาทีเนาะ โอ้โคตรโคตรมาว่ะ ตอนนี้เขาก็ย่างเลาะลิ้นนะทุกคน อันนี้ก็คืออ่าดินอ้อมๆแถวนี้เลยเนาะ นี่แหละคือดินที่เขาจะขายทุกคนราคาบ่ได้แพงเลยนี่นี่มาโปรโมทให้เขาซื่อๆอยู่ได้นี่ เบิ่งอ่ะ ดินแถวอ้อมนี่แหละราคาบ่ได้แพงเนาะมีแต่ประมาณร้อยดอลลาร์เอ้ยร้อยดอลลาร์ร้อยล้านแต่ว่าจะได้กว้างเบิดแถวนี่นะ มื้อนี้เขาก็เลยมารีวิวดินให้ทุกคนเบิ่งซะเนาะ ย่างเลาะดินหลักๆก็คือนี่แหละ มัน ได้กล้องใหม่ก็เลยมาลอง คักว่าด้านนี่ดิ
ฮะ ค่ะ
บ่จับเจ้าขี่รถถีบเบิ่ง
มาตอนก่อน
ดินตัวนี้บ่ ดินตัวนี้มันจะนี่ได้เพียงนี่เด้ แต่นี่หาสุดผีกว้างเติบได้นี่ กว้างเติบนะทุกคนเนาะ อย่าสิว่าบ่กว้างนะ คันไรเฉลี่ยก็ประมาณ พี่แหละ มันเป็นแบบสไตล์แบบดินข่อยนี่แหละมันบ่อยากซื้อกันปานใด พี่มันยาวมาฮอดพี่ พี่ แต่เฮือนข่อยผู้ชุดมาฮอดพี่ ราคา บ่เห็นเจ้าของเขาเลยมาถ่ายซื่อๆถ่ายคันแบบคันเจ้าของเขาเห็นเนี่ยก็ติดต่อมาเนาะแต่ว่าดินตัวนี้นี่ มีแท้เขาสิขายนี่ ร้อยห้าสิบล้านถ้าอยากได้ถ้าอยากมาอยู่ใกล้เพื่อนบิ๊กใหญ่เพื่อนอากอยติดต่อมาได้เด้อทุกคน อืมติดต่อมาได้เนาะ ติดต่อมาได้เดี๋ยวเฮาสิ จัดการให้เดี๋ยวเฮาสิซื้อให้ มีเฟืองบ่มาค้นเฟืองป่ะไปเฮ็ดไว้เฮ็ดไก่อบเฟืองบ่ มาเฮ็ดอีได้อันนี้
แม่ใหญ่นะแล้วสิหายนะ
ง่ายซะแล้วบ่อยู่
มันแล้วมาเห็น
เห็นได้ใส่ เขาบ่ได้มาหลักเนาะ ไม่ง่ายอยู่นี่ก็ผิดกันอยู่ข้างเฮือนข่อยนี่นะ ผิดกันย้อนว่าเราเขาว่าเราเป็นประสาทว่าซั่น ซื่อๆก็ผิดกันข่อยก็บ่จัก สิว่าจังไดโอ้โตขี้งัวอยู่นี่เต็มเลยโต มาใส่อันนั้นเด้ ขี้งัวบักหลาย ขี้งัวหลายขนาด
ถึงว่าแม่ใหญ่อะน่ะ
คักแต่กล้องมันบ่เห็นแนวจับลองจับมาบ่เสือ คันจะอยากให้มันพอดีเจ้าก็จับบ่นี่
งามอยู่บ่เลย
งามมันมันบ่เห็นมันบ่เห็นไม้
อุ้ย อุ้ย
มันเป็นแบบคือแบบมีคนถ่ายให้เฮานี่
เอาคือคักแหละ
เอาไหม เจ้าเอาไว้ถ่ายคลิป
บ่เป็น
สบายดีเจ้าก็ย่างนี่เลยนี่จับไปนี่
เอ้าคือคักแท้ เอาบัดใส่ใส่
มันบ่เห็นไม้เทิงมาตัดให้เบิ่ง
อืม
เอาขึ้นเลยค่ะคันอยากได้มุมสูงลองขึ้น
อุ้ยคือคักแท้
บ่เห็นไม้เด้นี่ กล้องเอ้ยแล้วบอนซื้อให้หาก็ได้
อืม
ได้มาจับได้มาใส่
โอ้ยคือคัก
ถ้าอยากให้เคยเห็นแบบมุมหลังก็มีแต่แบกไปแล้วอย่าง
<laughs>
<laughs> เห็นมุมทางหลังข่อยบ่ทุกคน
คักแท้
ไม่ได้เห็นได้นี่เห็นว่ามุมทางหลังนี่เวลาข่อยย่างสิไปป่านี่คักเลยนี่จะแบกกล้องสิเอาซื่อๆแล้วก็บ่ต้องเฮ็ดหยังหลาย
บ่มันขี่เป็น
มีแต่แบกกล้องนี่เอาซื่อๆนี่เนาะ เวลาแบบ ใช้หำนี่ก็ได้ย่างนี่เห็นบ่
โอ้ย ขี่เป็นเลยว่าน้ำขี่เป็นเลย
ย่างลิ้นนี่ก็คักได้กล้องนี่เหมาะเลยราคามันหมื่นเจ็ดพุ่นแหละทุกคนออกใหม่ๆนะราคาซ้ำกันกับ Osmo กับ GoPro แต่ว่า เดี๋ยวนี้นี่ มันมีรุ่นใหม่เลย เอ็กซ์ สี่ แล้ว
เป็นเว้ย
แต่ก็คักว่าสิย่างออกทางดินทางนี่ก่อน
แม่ บางนี่ มังแบงมังแบง แบง
วันหน้าไม่แก้วไร
ไม่แก่ปะ
โอ้เพื่อนแถวนี้ก็ก็มาเฮ็ดไปแล้วนี่ โอ้หลังนี้ก็เริ่มก่อแล้วนี่
มันมีน้ำนะ
นี่เราก็เริ่มก่อไปแล้ว เราก็เริ่มก่อไปเลย
กินอะไร
เขาเห็ดไปแล้วทุกคนดินแถวนี้นะ ฝากมาซื้อเอาเด้อไอ้ปุ้ยไอ้ไมโก ไอ้โปโลกะ กำลังโฮมเงินอยู่เนาะตอนนี้กันเนาะ น่าจะบ่เกินปีดอกไอ้โปโลนะ ซื้อเอาอะไรก็ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวหาฟ้าวสร้าง มาอยู่ลาวนี่ทุกคนเพราะว่า เดี๋ยวนี้นี่มันแม่นแท้บ่ทุกคนข่อยมีเรื่องสิลม อ่า เดี๋ยวนี้เขาบ่ฮู้ว่ามันแม่นแท้บ่ เพราะว่าแต่ค่าเปลี่ยนอ่า นายกใหม่ประธานประเทศใหม่นี่เขาว่ามันสิยุ่งยากกว่าเก่าการไปอเมริกาแล้วก็ไผที่อยู่อเมริกาที่บ่มีเอกสารนั่นนี่นี่ สิได้ถูกไล่มาเบิดข้อยเบิ่งในข่าวนี่ก็เห็นถูกไล่มาเบิด หลายคนเลยนะถูกไล่มานั่นนี่นะ โอ้แบบระเบียบคักขนาดนะ แล้วก็ไผที่บ่แม่นแบบพลเมืองอเมริกาแท้ๆนี่เขาจะบ่ออกแบบให้ว่าเจ้าเป็นพลเมืองอเมริกาในกรณีสมมุติว่าข้อยไปอยู่อเมริกาแล้วข้อยไปเกิดลูกกับคนอเมริกานั่นนี่นะ ลูกข้อยนี่ก็จะบ่ได้สัญชาติอืมมันจะเป็นแบบนั้นนะ กฎกฎกฎหมายใหม่ที่ ข้อยอ่า ไปเบิ่งข่าวมาเนาะ มันจะเป็นแบบนั้น
โอเค
คักว่ะ มันเป็นแบบคือมีคนถ่ายคลิปให้เฮานี่ เห็นบ่ ย่างแล้วนี่
โอ้ยคือค่ะบัดทางหน้าดิ
ทางไหนก็บ่มันบ่เห็นไม้
บัดเอามาทางหน้าบ่ฮะ
เฮาถ่ายมุมแบบนี้มันก็เป็นแบบนี้
โอ้ย
มันก็เป็นหน่วยโลกไปนี่จะลองจับไปเบิ่งอ่ะ จับมันก็เบิ่ง ยังขึ้นมัน บ่เห็นพอเฮาถ่ายโหมดเนี่ยมันมีหลายโหมดอยู่
โอ้ให้เลือก
เด้มันเป็นแบบง่ายเหมือนกันมันก็มี เด้
อืม
เด้
โอ้ย
คักอยู่โอ้บ่โต บ่โตก็นอนบ่หลับเนาะ ผิดกับเจ๊ขาว หกมื้อแล้วเพิ่นน่ะนอนบ่หลับเดี๋ยวนี้ แปลงไฟ
แม่มาเกลือรถแล้ว
โอ้บรรยากาศคักว่ะทุกคน
แม่มาเกลือรถ
อืมยาวขอไหนเด้อ
อย่าเชื่อบ่คักเด้อ
ลากก่อน
อันนี้คือลองกล้องให้ทุกคนเบิ่งซื่อๆเด้อคักหลายนะทุกคนเนาะ
พอวิเคราะห์ในโค้ชจำน่ะ
เอาจับใจเฮ็ดเหียเด้อย่าง ยามันสิตกตกเนี่ยพอดีแตกเลย ห้ามให้หลุดมือเด้อ มา เดี๋ยวคลิปต่อไปสิเอาอันนี้มาถ่ายทุกคนเบิ่งเด้อ
บวิ
เวลาขอยไปหลินนั่นหลินนี่นะ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้แล้วทุกคนเจอกันคลิปใหม่บ๊ายบายโอเค let's go ลองกล้องซื่อๆแปดนาที
บวิ มันบ่เห็นคนบ่